ในตลาดไลบอร์ของเงินเหรียญสหรัฐเนี่ย ขณะนี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ล่ะ 0.2 หรือ 0.3 ใช่ไหมฮะ แล้วอัตราดอกเบี้ยนโยบายของประเทศไทยต้องสูงกว่า 9 เท่าเลยเหรอ ใช่ไหม
9 เท่า
บางคนบอกก็มันเท่านี้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่ได้พูดเรื่องเปอร์เซ็นต์ ผมกำลังถามว่าทำไมมันผิดกันตั้ง9 เท่าอ่ะ
แต่ตอนนี้ถ้าพูดถึง
มันควรต้องอยู่ที่กี่เท่าอะที่ส่วนต่าง
ผู้ฝากเงินถ้าในแง่ของผู้ฝากเงินตอนนี้ถ้าหักเงินเฟ้อแล้วก็แทบเป็น zero แล้วนะคะท่าน
ใครนะฮะ
ผู้ฝากเงินนะคะ
ครับ
หักเงินเฟ้อ
มันก็แทบจะหมดแล้วนะคะแทบไม่เหลือแล้วนะคะแทบจะเหมือนกับจะต้องเอา
ครับ
แล้วเงินเฟ้อก็เท่ากันป่ะ
เงินไปให้แบงค์ด้วยซ้ำถ้าท่านจะให้ปรับลดไปอีกไม่ได้คำนึงตรงจุดนี้ด้วยเหรอคะ
คำนึงสิฮะ คำนึง ก็อยู่ร่วมกันในประชาคมเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ การที่ประโยชน์ทางเศรษฐกิจเนี่ยจะถูกจัดแบ่งอย่างเหมาะสมเนี่ยมันก็เป็นประเด็นใช่ไหม
ท่านคะแต่มีสัญญาณแนวโน้มว่าแบงก์ชาติอาจจะไม่ปรับลด ดอกเบี้ยในการประชุมในต้นเดือน